สวัสดีเพื่อนๆสาวกคาราโนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีหนึ่ง combo ที่อยากจะมานำเสนอนะครับมีน้องคนหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ช่วงนี้รู้สึกว่าแปด fighter เนี่ยมันโหดมากนะครับมันเล่นได้แบบสุดยอดเลยนะฮะมันจะโหดจริงไหมอย่างที่น้องเขาพูดเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมในเกมกันเลยครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีหนึ่ง combo จะนำเสนอนะครับอีกแล้วนะเออ combo ช่วงนี้เยอะแยะกันไปหมดเลยเนาะจริงๆมันไม่ใช่ combo ใหม่อะไรแต่อย่างใดนะครับเป็น combo ที่อ่าเรียกได้ว่าทางบ้าน request มาดีกว่านะครับเออมีคอมเมนต์นึงบอกว่าพี่ช่วงนี้ผมรู้สึกว่า fighter มันโหดขึ้นนะครับผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะโหดขึ้นจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองให้ชมกันนะอ่าครับก็เล่นกันสดๆเลยโอ้โหชิ้นแรกถือว่าโอเคนะครับอืมแน่นอนอยู่แล้วครับว่า fighter จะต้องเป็นทุกตัวที่มีดาบนะครับอย่างนี้เราต้องใช้อ่ามาลอดเหรอถ้าผมจะเล่น fighter แล้วเล่นม้าด้วยเนี่ยยังไงก็ต้องเล่นเป็น fighter demon นะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะเล่นแปด fighter โดยใช้ม้าเนี่ยก็ต้องเอามาลอดออกแล้วก็ต้องให้ได้หิน fighter มาแทนซึ่งยากค่อนข้างยากอันนี้เขาลงสองตัวเองเหรออ๋อเขาน่าจะเล่นแพ้ต่อเนื่องนะครับแต่เขาเก็บไฮยาเตะไว้นะไม่เป็นไรเราไม่ได้อยากแพ้นะครับ
What is
โอเคได้ทางด้านของฟลอเรนติโนมา
Ah.
ถ้าผมมี fighter อีกหนึ่งตัวนี่ผมขึ้นเวลสี่ไปเลยเนี่ย
Shall I compare thee to a summer's day?
อืมมีปะไม่มี
I am the Ghost Walker.
เก็บไว้ก่อนนะผมรู้สึกว่ามันน่าจะได้ใช้เร็วๆนี้ลุกมันน่าจะมาละกลิ่นของลุกใกล้ใกล้มาละอืม
I am.
จริงๆเล่น fighter กับ Demon Hunt ก็ได้นะเพราะว่าเออผมว่าเล่น fighter Demon Hunt ก็ได้นะเพราะลิกเตอร์ก็เป็น fighter ใช่ไหมแล้วก็แถมเอ่อลุกก็เป็น carry ใช่ปะเราสามารถเอาลิกเตอร์ combo คู่กับไอ้นั่นได้อยู่โดนแทงแล้วไม่ไม่น่ารอดเออเออมันเล่นได้นี่หว่าเดี๋ยวผมลองดูนะเออเอาไฮยาเตะลง
As swift as the wind,
เว็บนี้น่าจะต้องขายหนึ่ง
as gentle as the forest.
ตัว ขายเอมิลี่ออกเราโฟกัสไปที่การเก็บตังค์ก่อนนะครับอืมแต่ว่าถ้าไม่มีตัดเลือดเนี่ยเล่นยากเลยนะถ้าจะเล่น combo fighter Demon Hunt เนี่ยโอ้ยดีนะของเรามีเกาะเหลืองไม่งั้นแตกไปแล้วแต่ว่ากำลังจะแตกในไม่ช้าเรียบร้อยร่วงโอ้โห ทำไมมันเถื่อนจังวะฮายาเมื่อไหร่มึงจะรูดเนี่ย คือรูดได้นะ แต่ฝั่งตรงข้ามก็ skill ทิ้งเอาไว้ก่อนตายอะ อันนี้ต้องซื้ออยู่แล้วครับ
The door to another dimension opens now!
ผมยังมี fighter อยู่แค่สองตัว อุ้ย เดี๋ยวนะ
The door to another di-
บ้าโบฟอเรนติโนสองดาว
The sun shall vanquish darkness.
เฮีย โอ้โหสองดาวเขาบ้านเลยอะ
The door to another dimension opens now!
โอ้แล้วบ้านนี้ฟอเรนติโนสองตัวเหลือกี่ตัวแล้ววะ สิบห้าตัว เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก combo แปด fighter มีอยู่จริงไหมวะ แปด fighter โอ้โห โล่โง่มาอีกหนึ่งชิ้น ไปฮะ มาแล้วครับ สิ่งที่เราต้องการ
สุภาพบุรุษที่ดี
ไอรีด้วยอีกหนึ่ง
The future of Mist Island is in my
อันนี้ลงก่อนเลยปึ๊บ เป็นสี่ fighter จากนั้นถ้าเอาไอรีลงเนี่ย มันจะเป็น combo ไอ้นี่ได้ เอ่อ เอาไอรีลง มันจะเป็น
Time gives testament to my devotion against darkness.
นินจา โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ถ่วงเวลาแล้วกันฝั่งนู้น โอเค มา เราจะเก็บแถบขวาก่อนนะครับ หรือเอาลุกไปถ่วงเวลาดีวะ ผมว่าลุกถ่วงเวลาเดียว ลุกน่าจะหนากว่าอารี เปิดก่อนได้โปรดครับ ผมเอาลุกไปแทงนะ โอ้ย รับ damage ไม่ไหวเลยว่ะ โอ้โห มันเด้งเลือด อื้อหือ อื้อหือ โดนแทงไม่ไหวแล้ว เอือ ไม่เป็นไรเลือดเยอะอยู่ ไม่รีบ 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 สวย โอ้มาใจ โอเค เอ่อ ผมว่าให้อลิก็ได้นะนี้ โห แต่วางอย่างนี้แม่ง เสี่ยงต่อการโดนไอ้นี่มากเลย ไม่สนไม่แคร์ ไม่สนไม่แคร์ ไม่หือไม่อือ ไป
You have no idea.
สอง assassin สอง Federal combo เราเชื่อมกันเยอะมากนะ สี่ fighter สอง assassin สอง carry สอง Federal สองนินจา แต่ fighter เรายังค่อนข้างน้อยอยู่ ไม่สองดาวเลย ไอ้แค่ฟอเรนติโนไม่สองดาวเลย งงมาก อาริเรโนฮาเคริโอ้ไม่ไหวว่ะได้แค่ได้แค่ตัดหมากนะครับแต่สู้ไม่ได้ ไอ้แค่ฟอร์เรนสองดาวมันเวอร์เกินเฮ้ยสวยครับ เอมิลี่ก่อนตายได้เอมิลี่เดินมาข้างหน้าพอดีนะเพราะยังไงเราฆ่าฟอร์เรโนไม่ได้แล้วครับแต่ว่าเอมิลี่เข้ามารับ damage ไว้ก็ทำให้ ตัดมาได้หนึ่งตัวนะ อืม จะยังไงต่อดีแล้วเนี่ย โอ้โหสมุดเขียวก่อเกิดมึงของมึงเวอร์มากอะ
I am the Ghost Walker.
สักหน่อยนะ ผมว่า วอลไฮยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะถึงแม้ถ้าเราจะเล่น Demon Hunt จริงๆอ่ะ เออเราเล่นสอง Demon Hunt แปด fighter ใช่ไหมสอง Demon Hunt เก้าเหลืออีกหนึ่งช่อง หนึ่งช่องเพต้าเหรอ ไม่ค่อยคุ้มนะ ถ้างั้นเราเอาเพต้าแล้วเอาหนึ่งช่องไปเป็นตัวอื่น จะดีกว่าไหมวอลไฮ วอลเลน อ่ะเดี๋ยวต้องรอดู wave สิบ ห้านะครับ wave สิบหก wave สิบห้า wave สิบหกเดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้หิน fighter มาหรือเปล่าเราจะได้เอาออกหนึ่งหนึ่งตัว เผื่อเอาออกได้หนึ่งตัวมันจะได้มีสล็อตในการ combo มากขึ้นนะครับ เพราะถ้าเราไม่มีตัดเลือดเนี่ยยังไงเราก็ต้องเล่นนะฮะฟอร์เรนนะไอ เพต้าหรือว่านาคอสสักตัวหนึ่งนาคอสผมว่าดีกว่าเพต้านะครับเพราะว่านาคอสจะเชื่อมกับไอริสได้ด้วย นาคอสดีกว่า ตอนนี้เราไม่น่าได้เล่น mage ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย ค่อนข้าง เราเรารวยอยู่นะตอนนี้เรารวยอยู่แต่ว่าเราเราไม่ชนะใครเลยอะ ตั้งใจให้ชนะนะ ตอนนี้ต้องขาดอีกตัวหนึ่งสองดาวแล้วเอาให้มันสองดาวไปดิ จะไหวว่าแปด fighter ติดหนึ่งในสี่ก็ถือว่า mission complete แล้วนะ เขาบอกมาว่าแปด fighter เหมือนจะเก่งขึ้นนะพี่ กำลังลองให้อยู่นะ มันจะเก่งขึ้นยังไงวะเกมมันไม่ได้ปรับอะไรมันเลยนะ <laughs> โอ้ยไม่ไหววะ ถ้าไอริไม่ skill ร่วง ไอ้เหี้ยโคตรถึก ไม่มีตัดเลือดเล่นไม่ได้เลย ตอนนี้เพต้ามาก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวรอนาคอสมาค่อยเปลี่ยนแต่ผมเตรียมของไว้ให้นาคอสอยู่นะ ขึ้นเวลไป เอาลิกเตอร์มาเลยก็ได้ลิกเตอร์ ผมขอ อุ้ยขาดแวเลสด้วยนี่หว่าแวเลส มาหลอดลิกเตอร์ ไม้หมดเลยแวเลสมาหลอดลิกเตอร์ มาปุ๊บอิ่มเลยอ่ะอิ่มสบาย ก็อย่าเก่งกันให้เยอะดิวะ ต่างมาเล่น combo แปลกๆให้ชม ไอคนอื่นก็ใส่สุดกันหมดเลย อุ๊ย ไกอาฮะ ถือว่าดี โอเค เรายัดฟอร์เรน เพต้ามา มาหลอดขึ้น อาจจะต้องใช้เพต้าไปก่อนนะ แรงเบเกอร์มา แรงเบเกอร์ให้หน่อย กลัวโดนแรงเบรกแทนซะเองมากกว่าวะ คิดว่าเพต้าจะเป่าฝั่งไหน โอเค ผมว่าประมาณนี้ ได้ตัดเลือดมาละ ขวาซ้าย ซ้ายว่ะ อื้อหือ ชีวิตเหมือนจะดีขึ้นนะครับ หลังจากที่มีเพต้ามาตัดเลือดช่วย เห็นนะ มันสำคัญมากเลยนะ ตัดเลือดอะ ผมอยากได้นาคอสมากกว่าวะ เราสามารถเล่นแปด fighter combo คู่กับสี่ฟอร์เล่นได้ไหม สมมุติว่าเราเล่นเจ็ดใช่ไหม เจ็ดตัว ไม่ได้วะ ยังไงก็ไม่ได้ ผมต้องเอาโอมาใจนะ ถ้าจะเล่นนาคอสอะ สมุดเขียวเล่นกับม้า แต่เรา ดีปะวะ อุ้ยนาคอสมาแล้ว ผมว่าเล่นกับนาคอสก็ได้นะ ใช้อย่างนี้เลย สมุดเขียวไป เปิดลำไปให้โลกรู้ สวย เปิดลำ สวยๆเลย แป๊บ อือหือ สมุดเขียวก็เปิดลำได้นะ เพราะเรามีโอมาใจกับสร้อย เอ่อ เขาเรียกเกาะเหลืองนะครับ สองชิ้นนี้ก็ แม็กนานา แม็กมานานาคอละ ต้อง ต้องรีบทำขึ้นหก fighter แล้ว เทลเหรอ เทลไม่ได้เล่นนะฮะ อันนี้ขึ้นเวลแปดได้เลยนะ
The universe
ปึ๊บ ลุกนะ อ่า เราต้องเอาไฮเตะออกแล้วนะ อืม นี่จะเป็น ตอนนี้จะเป็นหก fighter นะครับ เอาไฮเตะออก ตัวที่คิดว่าไม่ได้ใช้แล้วแน่ๆขายทิ้งให้หมด เพต้านี่ แอบเสียดายนะเนี่ย เพต้า เฮ้ย ทำไมเรามีสามแอดวะ อ๋อ ใส่เข้าไปทำไมวะเนี่ย ไอ้ นี่ก็คือเลยเนี่ย ยัดเพต้าคุ้มกว่า เฮ้ยแปด fighter นะเอ้ยหก fighter นะเว้ย เออ ตามบทแล้วมันต้องจบแบบนี้ คือมันค่อนข้างเกาะหนาหก fighter เดี๋ยวแปด fighter นี่เถื่อนกว่านี้ โอเคครับ รีแค่ทีละรอบพอ จริงๆเราสามารถเล่นคาเฟนี่ได้นะ เดี๋ยวผมขอคำนวณก่อนนะ สมมติว่าเล่นแปด fighter ใช่ไหม แล้วจะเหลือสล็อตสอง แล้วก็เล่นคาเฟ่หนึ่ง คาเฟ่หนึ่ง แล้วก็นาคอสหนึ่งก็ได้
I've been waiting for this.
โอเค คาเฟ่มันจะได้ ได้ไอ้นี่ด้วย อ่า เฟเดอรัลนะครับ ตีเร็วขึ้น แล้วเรามีสมุดเขียวที่จะให้คาเฟ่ใส่สมุดเขียวพร้อมกับ อ่า เปิด skill ได้เรื่อยๆอยู่ ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้หิน ไอหิน fighter นะครับ เราสามารถเล่นแปด fighter คาเฟ่หนึ่งพ่วงกับนาคอสได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวรอดูก่อน ตอนนี้โอเคอยู่นะ หมากเราโอเคอยู่ เดี๋ยวต้องรีบหาเวเลสกับลิกเตอร์แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าผมกดข้ามเวเลสไปหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่
Don't worry, I won't.
นี่ไงเจอแล้ว
I will stop at nothing.
โอเคเอ่อ ผมจะเอาเพต้าออกแล้ว ใส่ลิเลียเข้าไป แทน
Go on, amuse me.
แล้วก็ขายเพต้าทิ้งเลย ผมว่าเพต้าผมไม่ได้ใช้แล้ว อ่าวอลไฮด้วย เวเลสน่าจะเก่งกว่า อันนี้
Talk to the whip.
ต้องรีบทำนาคอสขึ้นสองดาวแล้วครับ นาคอสคือ damage damage สำคัญของเราในการตัดเลือด เรามาลุ้น wave สิบไอ้นี่กัน wave สิบหกนะครับ ถ้าได้หิน ถ้าได้หินไอ้เนี่ย หิน fighter นะ เราสามารถเล่นสาม demon ได้ โอ้ my god รอเอาไว้ใส่ให้ตัวอื่นดีกว่านะ นาคอสเราจะสองดาวแล้ว โอเค มามาว่ะ ผมเล่นสาม demon เลยดีไหมอืม
Let me show you what I can do.
คือตอน นี้ ถ้าผมเอา คือผมยังเอาลงไม่ ได้ว่ะ
Go on,
ถ้าผมเอาลงผมจะเสีย
amuse me.
ผมจะเสีย demon ไป เก็บไว้ก่อนนะมา เก็บไว้ก่อน รอบสิบหกเนี่ยแหละ จะเป็นตัวบอกว่าเราควรจะได้เล่นม้าหรือเปล่านะครับ ถ้าได้บัตร ถ้าได้บัตร fighter มาเนี่ย ขายคาเฟนี่ทิ้งได้เลยนะ แล้วก็ไปเล่นเป็นสาม demon ได้ สาม demon สาม demon สองฟอร์เรนเล่นได้เลยเฮ้ยโดนไอ้นี่ โอ้โห โดนชะงัก ฝากด้วย บอลไปแล้ว ตุ้ม อุ้ยโดนแทง โอ้โห เอ้ย อุตส่าห์วินต่อเนื่อง ได้ตัดเลือดมาว่ะ ตัดเลือดเล่นกับคาเฟ่ได้ ในกรณีที่เราเล่นกับคาเฟ่ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ สมมุติว่าเอาคาเฟ่ใส่สมุดเขียวใช่ป่ะ
Let me show you what I can do.
แล้ว คาเฟนี่ใส่สมุดเขียว สมมตินะ ถ้าเป็นคาเฟนี่สมุดเขียว ถ้างั้นนาคอสควรจะต้องมีอันนี้ มีล่า
Hereafter.
นี่โยกคอมไปโยกคอมมาเนี่ย อย่าโดน rank breaker ก็พอ โอเคไหว คาเฟ่สมุดเขียวนะครับ combo basic เลยฮะ สมุดเขียวตัดเลือดนะครับ หืม ไม่ไหวหรอวะเนี่ย คาเฟ่สมุดเขียวไม่ไหวว่ะ คือมัน คือมันก็แรงอะแต่มันทำ damage ช้าไป ต้องเป็น ต้องเป็น fighter demon ละมั้ง แล้วก็ให้ม้าสมุดเขียว มาหลอด ไม่สองดาวสักทีว่ะ ผมคงต้องเอาออกจริงๆ ผมว่าคาเฟ่สมุดเขียวไม่ใช่คำตอบละ ตอนนี้นะครับ เกิดไอ้นี้ขึ้นแล้วฮะ ผมบอกเลยว่าเกิดการ เขาเรียกอะไร เกิดการไม่แสดง effect skill ขึ้นแล้วครับ ผมสัมผัสได้เลย แต่เดี๋ยวผมแก้ให้นะครับ หลังจาก เอา ห้า fighter ก่อนแล้วกัน
How shall you please me?
สาม สาม demon ไงก็ตึงกว่านะครับ
I
เดี๋ยวรอเข้า wave creep ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเอาไอ้นี่ออกให้ effect skill เอาเข้าใหม่ นะคอสได้ลำอยู่ แต่ลำช้า โหตายเลยว่ะ โหไม่ไหววะ เลือดชักจะเหลือน้อยเกินไปละ ไอเทมเราก็ไม่แย่เลยนะเนี่ย ตอนนี้ ถ้างั้นผมยัดบัตรให้ม้าเลยดีกว่า ถ้าจะเล่น ไอ้นี่แล้วอะอืม
Talk to the whip. I will. Magic pervades everything.
โอเค ขาดอะไรวะ ขาดลิกเตอร์ตัวเดียว ถ้าได้แหวนเล่นแปด fighter ได้เนี่ย นาคอสลำเมื่อไหร่อ่ะ นี่มันจะได้ลำ โอเค เดี๋ยวผมจะขอออกเข้าใหม่ก่อนนะครับ
A few moments later.
โอเค กลับมาละ หลังจากที่ไปรีเกมมา โอ้โห มาขึ้นมา กูยัดบัตรไปแล้ว วินาคอสสองดาว เอาอันนี้เอาตัวนี้ครับ ได้อะไรเอ่ย ผม ผมต้องมีแหวนนะ ถึงจะสามารถทำแปด fighter ได้นะ ตอนนี้นะครับ ถ้าจะเล่นสาม demon ไปด้วย ยังไงก็ต้องใช้แหวน แต่ผมเดี๋ยวจะ ใช้เงินหมดตัวเลย เลือดแค่ยี่สิบแปดจะอยู่ได้สักกี่ wave เชียว โอ้ไอริ วิกเตอร์ โอเค
Life is all.
ชึบ
This is the
ชึบชึ บ
Water is
วิกเตอร์ลง เมลิต้า
Humans are so soft and squishy, like bugs.
คือตอนนี้เราได้แปด fighter แล้ว แต่ผมต้องเอานาคอสออก เฮ้ยหาไม่เจอ นาคอสมันสำคัญอยู่นะ ภาวนาให้เราได้แหวนไหมถ้าได้แหวนผมทำแปด fighter ได้เลยนะเนี่ย ผมลงหนึ่งตัวไม่ได้เนี่ย มันเป็นสาม demon เราอุตส่าห์เล่นสี่เอ่อสองฟอร์เรน เชื่อม assassin แต่ถ้าจะเอาแบบคอป combo จริงๆต้องเอานาคอสออกนะเนี่ย ทอยเฮ้ยแรงเบเกอร์ ว่าทอยดีกว่า นะครับ เพราะว่าเราไม่มี เราเรียกว่าอะไร ตอนนี้เราเราต้องการให้ ม้าเราได้ดีด
The thrill of battle.
สองดาวแล้วเนี่ย
It's all I have.
I can bench press.
Let there
I will stop at nothing.
อันนี้เหมือนให้ไอริสจะดีกว่านะ
I will.
วิกเตอร์ตำแหน่งยืนไม่ค่อยดีเลย มานี่ยืนหน้าได้แล้วนะ ตอนนี้มาน่าจะไม่ตายแล้ว เดี๋ยวเอาม้ายืนหน้าแล้วก็เอาตัวอื่นมายืน ข้าง เนี่ยม้าเราไม่น่าตายแล้ว เหี้ย ยังตายอยู่ดิ โอ้ยกูจะติดหนึ่งในสี่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะยัด ผมว่ายัดเลยดีกว่า เอาเลย มา ผมยอมละ ผมว่าผมพึ่ง ผมพึ่งนี่เลยดีกว่า แต่ fighter ไปให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ถ้างั้นมาต้องอยู่ข้างหลัง ก็เกือบให้ฟอเรนติโนไป ลิกเตอร์ผมว่าลิกเตอร์ดีกว่า ฟอเรนก็ได้นะ เออ
จะหนีไปไหน
ฝากด้วยนะแปด fighter สาม demon เดินไปแล้วโดดเข้าไปปึ้มม้าดีดซ้ำ ม้าก็มีกรงเล็บด้วยแต่ไม่มีทอย โดนสตันก็เหงาอยู่ โอเคได้ดีด ขอดีดอึ๊บโอเคสวย โอเคเหลือฟอเรนตัวเดียว ตื่นมามึงโดนเหยียบหัวนะเออสวยครับ โอเคเฮ้ยผมว่าแปด fighter ก็ไม่แย่นะดูเด็กเกาะขาวโคตรเยอะเลย เอาเรื่องเอาเรื่อง อุ้ยสวยครับ เอ่อ ถ้างั้นแล้วผมยัดลิกเตอร์เลยนะ ลิกเตอร์ตอนนี้ โอ พี กว่าเดี๋ยวนะผมต้องสลับก่อน โอเค ไปเลย แปด fighter สู้สุดใจ ลิกเตอร์ skill แล้วม้าอย่าตายนะ ม้าดีดแล้วโอเคม้าได้ดีดอยู่ แต่ว่าตัดเลือดผมไม่มีอ่ะอุ้ยชิบหายแล้ว แต่ยังเหลือสาม demon อยู่ โอ้โหมาหลอดตัวเดียวจะไหวไหมเนี่ย ล้มม้าให้ได้เอ้ยล้มช้างให้ได้ตัวนี้ โอเคโดดอีกที โอเคได้อยู่ครับยังโชคดีที่เราล้มช้างได้นะทำให้เรา ยังไม่ตายนะ เหลือหกเหลือหกโอ้โหมันเดือดจัดเลย
Crashing waves and blood.
โอเค
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
ผมขอ แหวนนะครับถ้าได้แหวนมาเราเอานาคอสลงได้นะฮะเราจะมีตัดเลือดเพิ่มแล้วก็ วีล่าขออีกหนึ่งตัวสองดาว ถ้าถ้าจัดใจดีก็เอาแม็กมาให้อีกตัวหนึ่งก็ได้ แปด fighter ครับได้ที่สามนี้ไม่ธรรมดานะ แต่ว่าไอเทมเราต้องใช้สอยอย่างไป คือผมอยากเอา เอาของจากม้าออกอะให้ตัวตัวอื่นแทน อยากเอาก่อเกิดให้ม้าแทนผมว่าม้าควรจะได้ก่อเกิดนะ หรือเคียวก็ได้ แต่ตัดเลือดเราอยู่ที่ม้าตอนนี้หรือจะเอาตัดเลือดให้ มาหลอดดีวะ มาหลอดควรจะอยู่หน้าสุดเลยจริงๆนะ อ่ะแหวนไหม เชียไม่ได้แหวนด้วย เออ เราก็ต้องไปสุดเท่านี้แหละนะครับเพราะว่ามันไม่มีแล้วเจ้าค่ะ ไป ว่ามาหลอดอยู่หน้าไปเลยให้มาหลอดมาถึงโดดเลย นี่ยืนนี่ อันนี้ยืนฝั่งนี้หน่อยนี่ อืม ฝากด้วยนะสามตัวบาท โอ้ยเหี้ย มาหลอดโดดเลยครับมาถึง ม้าก็ดีดเลย ไหวปะวะ ถ้าม้าตายก็แพ้อะง่ายๆเลย เดินไป เออม้าตายก็แพ้แต่ม้าไม่ตายไง ไป fighter ผมไม่สามารถเล่นนาคอได้แล้วนะเพราะว่ามันไม่มีแหวนนะครับมันลงแปด fighter ไม่ได้ เฮ้ยตัดเรื่องมาอีกอันว่ะ เอา อันนี้ให้ลิกเตอร์ผมว่าเฟี้ยวอยู่นะ แล้วก็อันนี้ฟอเรนติโนไปเลยฟอเรนติโน โอเค แม็กที่ไหนวะ เฮ้ยพวกนี้ขายได้แล้วนี่หว่ามันไม่มีทางจะอันนี้ได้ละ ผมหาแม็กสักตัวหนึ่งนะให้มันเป็นสองดาวสวยๆไป นาคอสมึงไม่ต้องใช้ละหมดเวลาของมึงแล้ว
Aim. Fire. Aim.
ช้างสามดาว อุ้ยโดนหลับ แย่ละ อุ้ยม้าตายเรียบร้อยผมแพ้ละ อุ้ยเชี่ยมาหลอด โหแต่มันไม่มีใครล้มม้าได้แล้วอ่ะ ม้าเขาอ่ะผมล้มไม่ได้อ่ะโอ้ โอ้ อุ้ยเมื่อกี้เห็นมาหลอดกระโดดปะ ขอแค่ทีเดียวอ่ะ อู้เสียดายว่ะ ผมว่าผมสู้ได้นะ ถ้า ถ้าผมไม่โดนมาหลอดหลับอ่ะ มาหลอดไม่โดนหลับอ่ะ ผมว่าผมสู้ได้นะ เมื่อกี้มาหลอดผมโดนทีเดียวหาย หายทั้งแถบหลังเลยอ่ะ อู้เสียดายมากเลยมาหลอดโดนหลับ ถ้ามาหลอดเปิดมาแล้วแบบได้โดดเลยอ่ะ เฟี้ยวจัด โห ถือว่าดวงดีมากนะฮะ ก็ ประมาณนี้แล้วกัน combo แปด fighter ผมว่าไม่ขี้เหร่นะ ผมว่าเล่นได้นะแปด fighter สาม demon นะครับ คือสมมตินะว่าถ้าเราได้แหวนมาใช่ไหม เราสามารถเอานาคอสลงอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันจะเชื่อมกันระหว่างสองฟอร์เรนกับสอง assassin ได้ด้วยนะครับ แล้วนาคอสเปิดเข้าไปล้วงข้างหลังได้นะ ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรโหด นะ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆทางบ้านชอบกับ combo นี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ เจอกันได้ใหม่ combo หน้าครับ
Fearless.